สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะพามาทำขนมเข่งค่ะ มีทั้งใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียว ห้าร้อย กรัมค่ะ สูตรนี้ยายจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยน้ำกะทิ หกร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ คั้นกะทิให้ได้ หกร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ แล้วก็มานำมา นวดใส่แป้ง ถ้าใครใช้กะทิกล่องก็ ห้าร้อย กรัมนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าเข้าไป น้ำสะอาดอะค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมก็เป็น หกร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ถ้าใช้กะทิกล่อง แล้วก็ค่อยๆนวดแบบนี้เลย นวดไปเลยค่ะ ต้องนวดนะคะ เพื่อความว่องไวในการทำ เราจะนวดให้เนื้อเนียนค่ะ เนียนก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำตาล นวดเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำกะทินะคะ เติมไปเรื่อย แล้วก็นวดค่ะ แล้วก็นวดค่ะ นวดไปเรื่อยๆ ใช้เวลานวดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำตาลทรายค่ะ เนื้อเนียนแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม ยายก็จะเติมน้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครชอบให้ออกรสชาติเค็ม ก็เติมเกลือได้เกือบช้อนชานะคะ ถ้าช้อนชาหนึ่งจะเค็มไปไหมไปไหม ยายก็ไม่แน่ใจ เพราะยายไม่ชอบเค็มนะคะ ชอบให้ออกหวาน แล้วเราก็จะนวดจนน้ำตาลละลายค่ะ นี่นะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้เลย มือล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้านวดขนมอันนี้ถุงมือจะหลุดค่ะ ใช้ไม่ได้นะคะ ถุงมือ นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิให้หมด เสร็จแล้วก็มะพร้าวขูดเส้นค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ชอบเยอะใส่เยอะได้นะคะ ใส่ได้ถึง สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กรัมก็ได้ค่ะ ยายใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใช้มะพร้าวขูดกะลาที่ยังขาวอยู่นะคะ ไม่เอากะลาดำนะ ไม่เอาทึนทึกนะคะ ให้อ่อนกว่าทึนทึกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเรามาทำสูตรน้ำตาลปี๊บค่ะ แป้งข้าวเหนียว ห้าร้อย กรัมเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้น้ำกะทิแค่ หกร้อย กรัมค่ะ ถ้าใช้กะทิกล่องก็ ห้าร้อย กรัมนะคะ เติมน้ำสะอาด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็จะนวดแป้งเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนสำคัญคือต้องนวดให้เนื้อแป้งเนียนก่อนนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งเนื้อขนมเราจะสวยค่ะ นุ่มค่ะ ถ้าไม่นวดนะคะ เนื้อขนมจะกระด้างนะคะ ค่อยๆนวดค่ะ ค่อยๆเติม ค่อยๆนวดนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะค่อยๆนวดไป ใช้เวลานวดไม่นานค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีแค่นั้น แล้วก็ใช้อุ้งมือกดนะคะ จะทำให้ไม่เปลืองแรงค่ะ นี่แบบนี้เลย เนื้อเริ่มเนียนแล้วนะคะ เราก็จะ นำมาใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ ห้าร้อย กรัมกับเกลือครึ่งช้อนชานะคะ ยายก็ไม่ได้ถ่ายตอนใส่เกลืออีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะนำลงไปนวด ถ้าน้ำตาลปี๊บเลือกนิ่มๆนะคะ ถ้าน้ำตาลปี๊บเป็นเม็ดเล็กๆก็ให้บี้ให้หมดค่ะ ให้บี้ให้หมดเลยนะคะ เนี่ยพอเป็นแบบนี้แล้วเราจะรู้แล้วค่ะว่าน้ำตาลเป็นก้อนเล็กๆเงี้ยค่ะ เราก็จะพยายามบี้ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำกะทิที่เหลือ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเติมมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดเส้นของเรา ใช้มะพร้าวขูดเส้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่ากับน้ำตาลทรายนะคะ สูตรน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายจะใช้เท่ากัน ถ้าชอบเยอะจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ประมาณนี้กำลังพอดีค่ะ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ มา ดูกระทงวิธีพับกระทงเลยค่ะ ใบตองที่ตัดมานะคะ เราจะวางสลับกันแบบนี้นะคะ ลายใบตอง แล้วก็พับด้านที่เป็นเฉลียงค่ะ เห็นไหมคะ ยายจะจับด้านที่เป็นเฉลียงแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงข้ามเป็นก็เฉลียงเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่มุมจะเฉลียงนะคะ มันจะทำให้เราพับง่ายค่ะ นี่แบบนี้เลย จะลายเฉียงนะคะ ที่เราใช้พับ นี่แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันมาทากระทงนะคะ ใช้ได้ทั้งรำข้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลืองใช้ได้หมดนะคะ นำมาทากระทงให้ทั่วค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ตัก ตัวขนมเข่งของเราใส่ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะใช้ช้อนตักแบบนี้ค่ะ จะได้ไม่เลอะเทอะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆตักไปนะคะ อันนี้เป็นสูตรน้ำตาลปี๊บนะคะ ที่ยายตักอยู่ฝั่งนี้ มันก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ สูตรน้ำตาลปี๊บแบบนี้เราก็ตักจนเสร็จแล้วเราก็มาใส่อีก ฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสูตรน้ำตาลทรายนะคะ นี่เลยค่ะ ตักใส่จนเต็มกระทงนะคะ ตักไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ เราจะตักทั้งเนื้อมะพร้าวแล้วก็ตัวแป้งนะคะ ให้พอดีกัน เนี่ยค่ะ ใส่ฝั่งคนละฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะนึ่งให้ดูทั้งสองอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวยายขอเวลาตักนะคะ ตัดไปที่ตอนน้ำเดือดเลยค่ะ นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ ยายก็จะเอาขนมเข่งมานึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่ากระทงใหญ่เราก็จะตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่ ก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นลงเขาก็จะยุบลงค่ะ นี่นะคะ เริ่มยุบแล้วเห็นไหม นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต้มสีแดงค่ะ ใช้สีผสมอาหารนะคะ ที่เป็นสีแดงจะเป็นสีน้ำสีผงก็ได้ค่ะ แต้มแบบนี้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี